จงเป็นคนฉลาดในกลุ่มของคนโง่ และจงเป็นคนโง่ในกลุ่มของคนที่ฉลาด สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวน่าสนใจที่อยากจะมาแบ่งปันให้ได้ฟังกันครับ คุณเคยไหมครับที่บางครั้งเรารู้สึกว่า เราเป็นคนฉลาดที่สุดในกลุ่ม แต่กลับไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เราคิด หรือในทางกลับกัน เราอาจรู้สึกว่า เราเป็นคนที่ดูไม่เก่งที่สุดในกลุ่มที่เต็มไปด้วยคนมากความสามารถ สถานการณ์เหล่านี้ฟังดูเหมือนตรงข้ามกัน แต่จริงๆแล้ว ทั้งสองแบบมีสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นนี้พร้อมทั้งยกตัวอย่างจากบุคคลที่มีชื่อเสียง เพื่อให้คุณได้เห็นภาพและนำไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองกันครับ และอย่าเพิ่งคิดว่าสถานการณ์ไหนดีกว่ากันนะครับ เพราะคำตอบมันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง และมุมมองที่เราเลือกใช้ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับว่า คนฉลาดในกลุ่มคนโง่ และคนโง่ในกลุ่มคนฉลาด จะสอนอะไรให้เราได้บ้าง ชีวิตเรานั้นไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนแบบเดียวเสมอไป บางครั้งเราก็เป็นคนที่ดูฉลาดที่สุดในกลุ่ม หรือบางครั้งเรากลับรู้สึกเหมือนเป็นคนที่โง่ที่สุดในกลุ่ม ทั้งสองสถานการณ์ต่างมีบทเรียนสำคัญที่ช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้ หากมองให้ดี สถานการณ์เหล่านี้ไม่ได้มีเพียงข้อดีหรือข้อเสีย แต่ขึ้นอยู่กับมุมมองและการปรับตัวของเรา ลำดับแรก เรามาดูข้อดีของการเป็นคนฉลาดในกลุ่มของคนโง่กันครับ ข้อดีข้อที่หนึ่ง คุณอาจได้รับการยอมรับและความเคารพจากคนในกลุ่ม การที่คุณมีความรู้หรือความสามารถเหนือกว่าคนอื่น ทำให้คุณกลายเป็นบุคคลสำคัญที่ทุกคนมักจะพึ่งพาทั้งในแง่การตัดสินใจหรือการแก้ปัญหา สิ่งนี้สร้างโอกาสให้คุณมีบทบาทเหนือกว่าคนอื่นๆในกลุ่ม ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ข้อดีข้อที่สอง คุณมีโอกาสช่วยเหลือและแบ่งปันความรู้ให้คนอื่น การที่คุณเก่งในด้านใดด้านหนึ่ง เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้สอนหรือชี้แนะคนรอบข้าง การแบ่งปันความรู้ นอกจากจะช่วยพัฒนาคนอื่นแล้ว ยังทำให้คุณเรียนรู้และเข้าใจสิ่งที่คุณรู้ลึกซึ้งขึ้น การช่วยเหลือคนอื่น ยังทำให้คุณรู้สึกถึงความสำคัญของตัวเอง และเพิ่มความสุขในชีวิตของคุณเองได้อีกด้วย ข้อดีข้อที่สาม ช่วยสร้างความมั่นใจในตัวเอง เพราะคุณสามารถแสดงศักยภาพของคุณได้อย่างเต็มที่ การอยู่ในกลุ่มที่ต้องพึ่งพาความสามารถของคุณ ช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะคุณได้แสดงความถนัดและแก้ปัญหาได้จริง สิ่งนี้ยังช่วยเตรียมคุณให้พร้อมรับมือกับความท้าทายที่ใหญ่ขึ้นในอนาคต คราวนี้มาดูข้อเสียของการเป็นคนฉลาดในกลุ่มของคนโง่กันบ้างครับ ข้อเสียข้อที่หนึ่ง คุณอาจหยุดพัฒนาตัวเอง เพราะไม่มีใครท้าทาย หรือให้คำแนะนำคุณ เมื่อคุณอยู่ในกลุ่มที่ทุกคนมองคุณเป็นคนที่เก่งที่สุด ความคิดของคุณอาจไม่ได้ถูกท้าทายอย่างเพียงพอ คุณจะไม่ได้รับคำแนะนำที่ลึกซึ้งหรือสร้างสรรค์จากผู้อื่น เพราะคนในกลุ่มอาจมองว่าคุณรู้ดีที่สุดอยู่แล้ว สิ่งนี้อาจทำให้คุณหยุดคิด หยุดพัฒนาทักษะใหม่ๆ และติดอยู่ในความสำเร็จเดิมๆ โดยไม่รู้ตัว ข้อเสียข้อที่สอง มีโอกาสหลงตัวเอง และละเลยจุดอ่อนของตัวเอง การได้รับการยอมรับหรือคำชมจากคนในกลุ่มบ่อยครั้ง อาจทำให้คุณเกิดความรู้สึกว่าคุณเหนือกว่าคนอื่น หรือสมบูรณ์แบบกว่าคนอื่นๆ ซึ่งอาจนำไปสู่การมองข้ามข้อบกพร่องของตัวเอง เช่น ขาดการรับฟังความคิดเห็นผู้อื่น หรือมองข้ามความจำเป็นในการพัฒนาทักษะเพิ่มเติม เมื่อเวลาผ่านไป ความหลงตัวเองนี้อาจกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ในการก้าวหน้า และพัฒนาตัวของคุณเอง ข้อเสียข้อที่สาม คุณอาจรู้สึกเบื่อหน่ายหรือติดอยู่ในพื้นที่เดิมๆ การไม่มีความท้าทายใหม่ๆ อาจทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งรอบตัว เพราะทุกสิ่งดูเหมือนง่ายดายเกินไปสำหรับคุณ นอกจากนี้การอยู่ในกลุ่มที่ไม่กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ หรือความทะเยอทะยาน อาจทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ในวังวนของความซ้ำซากที่ไม่มีอะไรใหม่ คุณอาจสูญเสียแรงบันดาลใจ และเป้าหมายระยะยาวในชีวิต ทีนี้ผมขอยกตัวอย่างบุคคลที่มีชื่อเสียง เช่น บิลเกต ผู้ก่อตั้ง Microsoft ที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ในช่วงแรกของชีวิต บิลเกต เป็นคนที่ฉลาดและเชี่ยวชาญด้านโปรแกรมมิ่ง ตั้งแต่อายุยังน้อย เขามักจะโดดเด่นกว่าเพื่อนในชั้นเรียน ทำให้เขาเป็นที่พึ่งพาของกลุ่มเพื่อนเวลามีปัญหาเกี่ยวกับการเขียนโค้ด อย่างไรก็ตาม บิลเกต รู้ตัวว่าการอยู่ในกลุ่มที่ไม่มีใครเก่งกว่าเขา ไม่ได้ช่วยพัฒนาตัวเอง ดังนั้น เขาจึงตัดสินใจมุ่งหน้าสู่ฮาร์วาร์ด และเข้าสู่วงการเทคโนโลยีที่เต็มไปด้วยคนเก่ง ผลลัพธ์คือ เขาได้ก่อตั้ง Microsoft และกลายเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก บทเรียนจากบิลเกต หากคุณรู้สึกว่าอยู่ในจุดที่ไม่มีใครท้าทายคุณ ให้กล้าก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย อย่าหยุดมองหาความรู้และโอกาสในการพัฒนาตัวเอง คราวนี้เรามาพูดถึงการเป็นคนโง่ในกลุ่มของคนที่เขาฉลาดกันบ้างครับ ลำดับแรก เราพูดถึงข้อดีของการเป็นคนโง่ในกลุ่มของคนฉลาดกันก่อนนะครับ ข้อดีข้อที่หนึ่ง คุณมีโอกาสเรียนรู้จากคนรอบข้าง การอยู่ในกลุ่มคนที่เก่งกว่า ช่วยให้คุณได้รับความรู้และแนวคิดใหม่ๆ ที่คุณอาจไม่เคยเจอมาก่อน คนเหล่านี้สามารถเป็นแรงบันดาลใจและแหล่งข้อมูลสำคัญ ที่ช่วยพัฒนาตัวคุณในระยะยาว ข้อดีข้อที่สอง การเปรียบเทียบกับคนที่เก่งกว่า อาจกระตุ้นให้คุณพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น เมื่อคุณเห็นศักยภาพของคนอื่นที่เหนือกว่า สิ่งนี้สามารถเป็นแรงผลักดันให้คุณตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้น และพยายามพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เทียบเคียงหรือเข้าใกล้ความสำเร็จในแบบที่คุณต้องการ ข้อดีข้อที่สาม คุณจะถ่อมตัวและเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น การรู้สึกว่าเรายังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้ ทำให้เรามีทัศนคติที่เปิดกว้าง พร้อมรับฟังและพัฒนาตัวเอง ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของการเติบโต ทีนี้ผมขอยกตัวอย่างจากชีวิตจริงของแจ็ค หม่า ผู้ก่อตั้งอาลีบาบา ในวัยเด็กและช่วงเริ่มต้นอาชีพ แจ็ค หม่าไม่ใช่คนที่ฉลาดหรือเก่งที่สุดในกลุ่ม เขาสอบตกบ่อยครั้ง และถูกปฏิเสธงานหลายครั้ง แต่การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนเก่ง และประสบความสำเร็จมากกว่า ทำให้เขาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แจ็ค หม่าไม่ยอมให้การเปรียบเทียบทำให้เขาท้อถอย แต่ใช้มันเป็นแรงกระตุ้นให้เขากลายเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ สุดท้าย เขาก่อตั้ง อาลีบาบา และกลายเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงระดับโลก ไม่ว่าคุณจะเป็นคนฉลาดในกลุ่มของคนโง่ หรือเป็นคนที่โง่ในกลุ่มของคนฉลาด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การปรับตัวและพัฒนาตัวเองให้เหมาะสมกับสถานการณ์ การเติบโตไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่คุณยืนอยู่ในกลุ่ม แต่ขึ้นอยู่กับทัศนคติและความพยายามของคุณต่างหาก สุดท้ายนี้ เราจะมาดูวิธีสร้างสมดุล และพัฒนาตัวเองในทุกสถานการณ์ เพื่อให้คุณสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคง และมีความสุข ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มแบบใดก็ตาม วิธีสร้างสมดุลและเติบโตในทุกสถานการณ์ ข้อที่หนึ่ง พิจารณาสภาพแวดล้อมของคุณ สิ่งสำคัญในการเติบโต คือการประเมินว่าสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ในปัจจุบัน ส่งผลต่อการพัฒนาตัวคุณอย่างไร หากคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ก้าวหน้า หรืออยู่ในที่ที่ไม่มีใครสามารถผลักดันคุณได้ ลองพิจารณาหาสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสในการเรียนรู้ เช่น การเข้าร่วมกลุ่มที่คนอื่นเก่งกว่าคุณ หรือการลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่นอกเหนือจากความถนัด ข้อที่สอง การปรับตัวตามสถานการณ์ หากคุณเป็นคนฉลาดในกลุ่มคนโง่ จงใช้โอกาสนี้ในการช่วยเหลือ แบ่งปันความรู้ และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น การกระทำนี้จะส่งผลช่วยให้คุณพัฒนาทักษะการเป็นผู้นำและการสื่อสาร หรือหากคุณเป็นคนโง่ในกลุ่มคนฉลาด นี่คือโอกาสทอง ที่จะเรียนรู้จากคนเก่งรอบตัว เปิดใจรับฟัง และนำข้อดีของพวกเขามาเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเอง ข้อที่สาม ตั้งเป้าหมายในการพัฒนา ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มแบบไหน สิ่งสำคัญคือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนว่าคุณอยากพัฒนาในด้านใด เป้าหมายจะเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร และสิ่งที่คุณอยู่ในตอนนี้ ช่วยให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายเหล่านั้นได้อย่างไร ข้อที่สี่ กล้าก้าวออกจากเขตสบายใจ การเติบโตมักเกิดขึ้นเมื่อคุณเผชิญกับสิ่งที่ท้าทาย และไม่คุ้นเคย อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความเคยชินหยุดคุณจากการพัฒนาตัวเอง ลองทำสิ่งใหม่ๆ เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณไม่ถนัด การพูดคุยกับคนที่มีมุมมองแตกต่าง หรือการลองเปลี่ยนเส้นทางชีวิต และสุดท้ายนี้ การเป็นคนฉลาดในกลุ่มคนโง่ หรือคนโง่ในกลุ่มคนฉลาด ต่างมีข้อดีและข้อเสียในตัวเอง สิ่งสำคัญคือ การรู้จักปรับตัวและดึงศักยภาพจากสถานการณ์นั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จงล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เก่งกว่า หรือคนที่พร้อมจะเติบโตไปกับคุณ เพราะไม่มีใครที่ฉลาดหรือโง่ตลอดเวลา อยู่ที่ว่าเราพร้อมจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองในแต่ละสถานการณ์หรือไม่ จงจำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนฉลาดที่สุดในห้อง เพียงแค่มั่นใจว่าคุณกำลังเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยู่เสมอก็พอ ความเติบโตเกิดขึ้นเมื่อคุณกล้าก้าวออกจากจุดที่สบายที่สุด เพื่อเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม การอยู่ในกลุ่มคนฉลาดหรือคนโง่ ไม่สำคัญเท่าการรู้จักพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกวัน ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมสำรวจตัวเองว่าคุณอยู่ในกลุ่มแบบไหน และที่สำคัญที่สุด คือคุณกำลังเติบโตในแบบที่คุณต้องการหรือเปล่า หากคุณชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ